ตามกฎปะทะสากลก็คือเราต้องทำลายหน่วยที่ตั้งหน่วยที่ตั้งของกองกำลังของเขมรนั่นน่ะหนึ่งแล้วนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเรื่องของการทำลายจุดที่ซ่อนอาวุธไม่ว่ามันจะอยู่ตลาดสดบ้านเรือนประชาชนหรือแม้กระทั่งวัดท่านต้องทำลายครับเพราะมันเป็นไปตามกฎการปะทะของ ยู เอ็น นะไอเนี้ยท่านต้องทำท่านอย่าไปเห็นแก่ว่าเอ้ยมันบ้านเรือนประชาชนเดี๋ยวไปโดนพลเมืองช่วยไม่ได้ครับมันอยากจะฆ่าพลเมืองของมันก็เราก็ต้องทำอันเนี้ยท่านอย่าไปใจอ่อนในเมื่อคนของมันเองยังมองชีวิตคนประชาชนมันเหมือนหมาเรายิงยิงทิ้งทิ้งแม่งเข้าไปเถอะนะครับช่วยมันสักนิดนึงนะสงเคราะห์ไอ้ฮุนเซนมาสักหน่อยนึงแล้วก็ข้อสองเนี่ยนะครับถ้ามันมีการเอาอ่าเอาอาวุธขึ้นไปวางไว้ตรงปราสาทพระวิหงพระวิหารอะไรพวกนี้นะมีกองกำลังมีหน่วยหน่วยที่ตั้งทหารอยู่ตรงนั้นหรือแม้กระทั่งมันเอาไปซุกไว้นั้นไอ้ตรงนครวัดเนี่ยฝากท่านนิดนึงให้ย้อนดูกลับไปดูข้อที่หนึ่งคือทำลายฐานที่มั่นทางทหารและที่มันซ่อนอาวุธเอาไว้เพราะนั่นคือภัยของเรานะครับเราต้องเข้มแข็งเราต้องแสดงจุดยืนของเราและพร้อมที่จะตบโต๊ะดังขึ้นมาบอกก็กูโดนยิงอะแล้วมึงมีกฎ ยู เอ็น มีไว้ทำหาอะไรว่าสามารถที่จะยิงได้พอกูไปยิงปุ๊บมึงบอกไปฆ่าคนมึงกลับไปถามไปทำดูเป็นผมนะผมเป็นนายกเนี่ยผมจะตบโต๊ะแล้วผมถาม ยู เอ็น เลยนะบอกแล้วโดนัลด์ทรัมป์จับมือกับอิสราเอลไปฆ่าพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยมันคืออะไรมันฆ่าได้ใช่ไหมเราต้องแสดงแสนยานุภาพอย่าไปกังวลอย่าไปอย่าไปแคร์ชาวบ้านจนกระทั่งลืมประชาชนคนไทยอันนี้ฝากเอาไว้แต่ว่าวันนี้ขอชื่นชมกองทัพนะครับที่วันนี้ตอบโต้ไปในระดับที่เรียกว่าดูแล้วมันสมเหตุสมผลมันพอดิบพอดีกันนะฮะแล้วก็ต่อไปนี้ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเราอยู่กับโจรนะเราอยู่กับโจรฉะนั้นโจรมันไม่มีวิธีการโจรมันไม่สนวิธีการเราก็อย่าไปสนใจมันเราก็ต้องใช้วิธีโจรคุณจะไปจับโจรคุณเอาเจ้าอาวาสไปจับโจรเอาพระไปจับโจรมันจับไม่ได้หรอกพระท่านปล่อยหมดเจ้าอาวาสปล่อยหมดนะครับถึงเวลาก็บอกอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยอย่าเบียดเบียนชีวิตผมเลยคุณตำรวจไหนๆครองจีวรมาแล้วก็ปล่อยผมไปเถอะแล้วผมจะกลับตัวกลับใจใหม่แล้วก็ปล่อยไปวันนี้เราต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองเรามีหน้าที่ปกป้องราชอาณาจักรเรามีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินตำรวจก็มีหน้าที่เลยครับดูแลความสงบเรียบร้อยภายในนะครับส่วนทหารก็มีหน้าที่พิทักษ์รับใช้ ผืนแผ่นดินไทยเพื่อปกป้องดินแดนของในหลวงของเรานะครับก็ก็ต้องว่ากันไป ไอ้ไอ้ไอ้จะประเภทที่บอกว่าเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านจะใจอ่อนกับคนเขมรไม่ได้ท่านก็รู้อยู่ไม่เชื่อไปลองถามบรรพบุรุษของพวกท่านดูก็ได้ว่าเรารบกับเขมรมาตั้งเท่าไหร่ เราก็มีตัวอย่างหนังให้ดูสุริโยไทยนเรศวร เรามีตัวอย่างหนังให้ดูเยอะแยะว่าอะไรครับไอ้พวกละแวกมันคบไม่ได้แม้กระทั่งคนเขมรเองวันนี้มันก็ออกมาทำคอนเทนต์ แล้วมันอยู่ในเขมรด้วยเพราะ background ด้านหลังมันเขมรชัดๆมันก็ยังบอกเลยว่าทำไมถึงคนไทยถึงเกลียดเขมรก็เพราะคนเขมรชอบไปหักหลังคนอื่นเขามันคนของมันเองยังพูดอย่างนี้เลยก็แสดงว่ามันก็รู้ตัวแต่ที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือนายฮุนเซนไปประกาศเอาไว้ไงไปประกาศสร้างความน่าสงสารไปประกาศว่าตัวเองมีจุดยืนบอกว่าการที่สหรัฐและมาเลเซียเป็นคนกลางไก่เกลี่ยเพื่อให้เกิดสันติภาพระหว่างไทยกับเขมรนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นไปได้สุดท้ายก็คือแม่งโทษไทยนะครับแม่งโทษประเทศไทยแม่งบอกประเทศไทยไม่ปฏิบัติตามคือพูดง่ายๆว่ามึงกำลังหาพวกอ่ะวันนี้แล้วไม่มีใครเป็นพวกมึงด้วยนะครับลาวเขาก็ไม่เอามึงแล้ววันนี้รัสเซียเอ่ยจีนในตัวเริ่มต้นเลยจีนในตัวจุดชนวนเลยนะครับเสร็จต่อมาก็เวียดนามรับไม้ต่อสปปลาวก็บอกงั้นเรารับจบตรงนี้ปรากฏว่ารัสเซียก็กระโดดเข้ามาในวงเสวนาด้วยรัสเซียบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไอเตียบันจะคุยให้คือเตียบันเองก็ยังไม่มั่นอกไม่มั่นใจว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะเตียบันเองไม่มีอำนาจทางทหารแล้วยังหาเหตุอะไรไม่ได้จนกระทั่งเรือรบนะครับไอ้ไทศูนย์ห้าหกแม่งเข้ามาเนี่ยแต่มันมาแค่ตัวเรือนะอาวุธแม่งไม่มีใช่ไหมมันก็ยังไม่กล้ากล้ากลัวอยู่ฉะนั้นรัสเซียบอกว่ามึงทำเถอะมึงเชื่อพี่ มึงทำไปแล้วมึงจะกลายเป็นผู้นำเดี๋ยวทางจีนเขาจะจัดการเองอะไรเองทุกอย่างจัดการหมดนะครับตอนนี้เป็นไงครับทั้งรัสเซียทั้งเวียดนามทั้งลาวเนี่ยแม้กระทั่งนะฮะนายเตียบันก็ดอดไปแอบแอบไปที่ลาวไปจนกระทั่งเป็นข่าวคือวันนี้ถามว่าเตียบันกลัวฮุนเซนไหมเขาไม่ได้กลัวแล้วนะฮะแล้วจีนเองส่งสัญญาณไปถึงฮุนเซนด้วยว่าเตียบันต้องปลอดภัยถ้าเตียบันเป็นอะไรขึ้นมาหมายความว่าอนาคตฮุนเซนโดนทันทีนะครับแค่จีนฮัตเชลทีเดียวนะเท่านั้นเองอะนะครับกองกำลังพิเศษของจีนเนี่ยกูว่าแม่งไม่มีมีไม่ต่ำกว่า สองสามพัน คนนะต้องล้อมและกูเชื่ออย่างหนึ่งเลยว่า บี เอส คิว จะวางอาวุธไม่มีสู้ต่อให้มึงมีอยู่ สองหมื่น คนอยู่ในบ้านฮุนเซนไปอัดกันอยู่ในนั้นเป็นปลากระป๋องเนี่ยนะครับแต่ว่าทหารจีนถ้าเข้ามาสักพันสองพันคนเข้ามากูว่า บี เอส คิว ยังไงก็วางอาวุธเพราะเข้าใจว่ามนุษย์โดยธรรมชาติไม่มีใครอยากตายและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับถ้าเกิดมึงไปลั่นใส่โดนทหารจีนก็ไปคนหนึ่งนี่นะกูบอกตรงๆไม่ใช่ประเทศไทยนะเว้ยไม่ใช่ประเทศไทยนะนั่นจีนถ้ามึงไม่เชื่อมึงลองถามพม่าดูแค่พม่าดื้อนิดเดียวเท่านั้นน่ะเออจีนแม่งยังเป็นไงโกรธไฟลุกเลยนั้นท่านั้นถ้าเกิดสมมติว่าเตียบันเป็นอะไรไปตอนนี้ก็เท่ากับว่าฮุนเซนก็ฆ่าตัวตายแล้วการที่นายฮุนเซนพยายามไปต่อรองนะครับกับเรื่องของการที่จะขอลี้ภัยการเมืองเข้าไปอยู่ในจีนในจีนเขาไม่เอาเพราะไอ้ฮุนเซนคือตัวปัญหาแล้วที่สำคัญที่สุดจีนเขาต้องการฟอกขาวอยู่แล้วเขาไม่อยากจะรบกับใครเขาอยากจะค้าขายเขาจะฟอกขาวตัวเองก็เพราะไอ้พวกจีนเทานี่แหละครับที่โดนจีนแดงเนี่ย ไปไล่ไปไล่ไปนอกเมืองไล่นอกประเทศก็มันก็ไปอยู่กับไอ้ฮุนเซนกันหมดดังนั้นถ้าเกิดจีนเก็บไอ้ฮุนเซนเอาไว้ในประเทศก็เป็นยังไงครับก็เท่ากับว่าจีนยอมรับเองว่า จีนเองนี่แหละคือคนสนับสนุน call center จีนจะกลายเป็นว่าถูกนานาชาติคว่ำบาตรในการสั่งซื้ออาวุธเพราะจีนเขาอยู่ได้เนี่ยเขาขายอาวุธเป็นหลักเขาขายอาวุธเขาขายรถยนต์เขาขายเทคโนโลยีเป็นหลักขนาดญี่ปุ่นวันนี้นะครับญี่ปุ่นเองยังต้องก้มหัวให้กับจีนไปแล้วเลยหลังจากเจอจีนแม่งขับเรือตัดเข้าประเทศตัวเองวิ่งเข้าน่านน้ำตัวเองแล้วอ้อมกลับมารอบสองที่แม่งขนเรือมากกว่าสามสิบลำไปจ่อปากทางญี่ปุ่นเลยจนนายกญี่ปุ่นเจ้าต้องเอาใจเย็นๆเด้เฮียโอ้โหเฮียไม่รู้เลยว่าหนูกำลังเล่นละครอยู่ จีนบอกกูไม่สนมึงก็เล่นไปแต่มึงไม่ใช่เล่นมาเล่นของกู จนกระทั่งนายกญี่ปุ่นเองก็ยังต้องพูดเลยว่าแต่เขาไม่เขาไม่พูดคำว่าขอโทษนะเขาบอกว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน <laughs> เป็นไงครับท่านประธานาธิบดีไต้หวัน ที่ท่านไปแดกซูชิขนาดญี่ปุ่นยังต้องถอยอเมริกาก็บอกว่าเออกลับบ้านเราเถอะอย่าไปยุ่งเขาเลยนะเรามาเป็นเป็นรัฐกันชนให้พี่ดีกว่าจริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันจะต้องอะไรฮะต่อต้านสินค้าอเมริกาต่อต้านอเมริกาเรื่องการขึ้นกันแพงภาษีเสือกไปต่อต้านจีนซะอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องมึงเลยญี่ปุ่นนี่โดนอเมริกากระทืบมาสองรอบมีลุงคนหนึ่งวัยแปดสิบหกปีเป็นชาวญี่ปุ่นทำธุรกิจสัตว์เลี้ยงจนกระทั่งมีเงินระดับร้อยล้านเยนน่ะระดับหลายร้อยล้านเยนนะสหรัฐอเมริกามากระทืบทีเดียวลุงแม่งเจ๊งหมดตัวกลายเป็นบุคคลล้มละลายไปเลยแล้วต่อมาตัวเองก็ยังใช้อาชีพเดิมแต่ว่าเริ่มมีการพัฒนาเข้าถึงเทคโนโลยีปรากฏว่าลุงคนนี้ปรากฏว่าวันนี้แม่งรวยเป็นพันล้านเยนแต่ว่าโดนยิบโดนอเมริกากระทืบรอบสองลุงแม่งก็เลยรู้ตัวไงลุงแม่งก็โปรเทคบริษัทตัวเองไว้ก่อนเลยรู้แล้วล่ะว่าอเมริกาจะเข้ามากระทืบแล้วปรากฏว่ารอบสองก็ทำให้บริษัทญี่ปุ่นหลายบริษัทล้มระเนระนาดอันนี้ไงญี่ปุ่นทำไมไม่ไปคิดไปติดหนี้บุญคุณอะไรตรงไหนใช่ไหมครับแล้วกับจีนเนี่ยจริงๆญี่ปุ่นมึงไปฆ่าคนจีนไว้ซะเยอะแยะเอออเมริกาเขาเขาก็เป็นห่วงอยู่เรื่องนี้นะครับก็เหมือนกับนี่นะครับก็เหมือนกับที่จีนเป็นกังวลเรื่องสมรังสีจะมาเนี่ย ผมบอกเลยนะถ้าสมรังสีแม่งกลับมาเมื่อไหร่ภัยร้ายแม่งไม่ได้เกิดแค่จีนนะครับแม่งจะเกิดกับไทยด้วยภัยร้ายจะเกิดกับไทยทันทีไม่จำเป็นต้องสู้รบสมรังสีมาเนี่ยอาจจะไม่มีการยิงกันนะอาจจะไม่มีอาจจะนะอาจจะไม่มีการสู้รบหรือยิงกันถึงขนาดต้องใช้อาวุธสงครามกันนะอาจจะไม่มีทีนี้ถ้าเกิดสมรังสีมาเนี่ยไม่ใช่แค่จีนลำบากใจนะฮะเราเนี่ยจะโดนไปด้วยเราเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใช่โดนหางเลขนะโดนกลางๆก็เรียกอาจจะโดนติดติดหัวจีนเลยเพราะอะไรครับเพราะสมรังสีเขาตั้งใจจะมาเลยฮะเฉือนเอาเกาะกูดไปทั้งหมดอยู่แล้วสมรังสีเขาอยู่ เขาอยู่ที่ฝรั่งเศสเขาก็ยืนยันนั่งยันนอนยันว่าเกาะกูดคือของเขมรเขายันของเขาอยู่อย่างนั้นและการลงทุนของสมรังสีนั้นกลับมาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้หวังมาอะไรกับเขมรมากมายหรอกวันนี้เขาต้องการกลับมาเพื่อมาแสวงหาอำนาจแล้วก็ไปทำตามข้อตกลงระหว่างสมรังสีกับสหรัฐอเมริกาคนที่จะล่อเกาะกูดเรามันไม่ใช่จบแค่เกาะถ้ามันล่อเกาะกูดเราได้ตาเมือนทมก็ไม่เหลือตาควายนี่เลิกคุยไปเลยนะช่องบงช่องบกช่องอานม้าตีมุกโดนเกลี้ยงโดนเกลี้ยงครับผมจะบอกให้ฉะนั้นสมรังสีนะมันร้ายกว่าฮุนเซนเยอะเพราะผมเพราะสมรังสีมันประกาศเรียบร้อยแล้วว่ามันจะมาทวงคืนเกาะกูดแล้วใครที่อยู่เบื้องหลังสมรังสีใครที่คอยสนับสนุนสมรังสีจัดตั้งรัฐบาลพเนจรก็สหรัฐอเมริกาไงไอ้ที่คนไทยชอบไปบอกว่าสหรัฐเป็นเพื่อนไทยนั่นอาจจะไม่มีการสู้รบกันแต่ถ้าถามว่าถ้าไม่สู้รบกันแล้วเราจะเสียดินแดนได้ยังไงเราจะเสียเกาะกูดมันเป็นไปได้เพราะมันประกาศไว้แล้วแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังไอ้สมรังสีก็คือสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยเรานักการเมืองเราไม่ใช่คนไทยคนไทยไม่เคยกลัวสหรัฐแต่นักการเมืองไทยแม่งกลัวทุกอย่างเพราะแม่งพากันไปทำผิดในหลายๆประเทศด้วยกันจริงไหมครับถ้าสมมุติว่าฮุนเซนล้มไปบัญชีหนังหมานักการเมืองไทยจะอยู่ในมือสหรัฐอเมริกาเต็มพืชไปหมดและผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไอ้ฮุนเซนก็ต้องขอต่อรองกับอเมริกาว่าอย่ามาจับกูนะแต่กูจะส่งให้มึงทั้งหมดว่ามีอะไรมีใครบ้าง ถึงตอนนั้นอเมริกาก็ขู่ประเทศไทยโดยผ่านนักการเมืองฟอดฟอดฟอดว่ามึงจะเอาวะมึงจะยอมไหมถ้ามึงไม่ยอมเดี๋ยวกูลงมือนะมึงอย่ามาขอกูนะไม่มีอุทธรณ์นะแต่กูลงมือไปแล้วนะจริงไหมครับนักการเมืองก็บ้านเราก็เป็นไงก็กลัวกันหมดแล้วทีนี้ก็ต้องยอมอเมริกาเอาอย่างเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกให้มันมีคนที่จะวางแผนจ้องจะเปิดด่านอยู่และคนจ้องวางแผนเนี่ยมันไม่อยู่แผนเดียวครับมันอ้างอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของการค้าคือวันนี้มันมีคนบอกว่าวันนี้มันสำปะหลังบ้านเราขาดแคลนไม่สามารถที่จะผลิตป้อนเข้าตลาดสำเร็จรูปได้เพียงพอเรามีความจำเป็นที่จะต้องหามันสำปะหลังมาเสริม ผมบอกถ้ามึงวางถ้ามึงเมากับมึงเมากาวก็วางกระป๋องแล้วกลับไปนอนมันสำปะหลังบ้านเราไม่เคยขาดครับหรือต่อให้ขาดเรายังมีสปปลาวลาวทำไร่มันสำปะหลังเพียบเลยเราซื้อจากลาวได้ไม่จำเป็นต้องเขมรครับอย่าอ้างเรื่องนี้ขึ้นมาเปิดด่าน นะฮะผมจะบอกให้เลยแล้วกูบอกให้เลยนะ ถ้ามึงอ้างเรื่องนี้แล้วมึงเปิดด่านนะประเทศไทยลุกเป็นไฟเลยกูจะบอกให้ฉะนั้นอย่าไปหาเหตุว่ามันสำปะหลังขาดแคลนแล้วจะจ้องจะเปิดด่านไปเอาของรับของเขมรเข้ามาลาวก็มีซื้อจากลาวเลย ลาวเขาทำแร่ทองแดงเขาทำเหมืองทองแดงอยู่ลาวเขาปลูกมันสำปะหลังอยู่ซื้อจากลาวได้เกลือนเลยทางลาวเนี่ย มีขายเพียบมีคนบางคนจ้องจะเปิดด่านเขมรโดยอ้างว่ามันสำปะหลังมันขาดมันไม่สามารถป้อน ป้อนไอ้ป้อนมันสำปะหลังสำเร็จรูปเข้าสู่ตลาดได้มันอย่างนี้จริงไหมแต่วันนี้มันไม่มีอะไรจะเล่นกันไงเรื่องเปิดด่านนี่แหละครับที่ไอ้ฮุนเซนพยายามเห็นไหม เห็นไหมพอพอมีคนมามาพูดเรื่องเรื่องมันสำปะหลังขาดไม่สามารถป้อนตลาดเราได้เนี่ยไอ้ฮุนเซนโพสต์อีกแล้วเนี่ยบน เฟซบุ๊ก ตัวเองอ่ะสุดท้ายมันก็ท้าทายเราบอกอย่าเปิดด่านนะเพราะคุณจะบอกทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไทยเป็นคนปิดด่านเองฉะนั้นไทยปิดไทยต้องเปิดเองและที่สำคัญคือกุญแจมันอยู่ที่คนไทย และแม่งย้ำว่าเรื่องการเปิดด่านจะอาจจะตกเป็นเครื่องมือของการหาเสียงมันรู้หมดทุกอย่างอ่ะฮุนเซนแต่ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรลงไป ไปปิดโรงงานจีนเป็นแผงเลยนะครับไปปิดโรงงานจีนและโรงงานจีนหลายโรงงานด้วยกันนะครับที่เขากำลังใบอนุญาตเขากำลังขาดเนี่ย เขาไปต่อเนี่ยนะครับปรากฏว่าฮุนเซนไม่ไม่อนุญาตให้ต่อสุดท้ายพอไม่มีใบอนุญาตทำได้ก็เป็นไงครับโรงงานก็ต้องปิดตัวลงคนเขมรก็ตกงานเขาต้องการเอาตรงนี้คือเขารบโดยใช้อาวุธคือทหาร และเขารบอีกแบบหนึ่งคือใช้พลเรือน เขาพยายามมากดดันให้โลกได้เห็นว่าวันนี้เราใจจืดใจดำเราปิดด่านทำให้เขาเสียหายทำให้ประชาชนเขาอดตายมันก็จะไปเข้าหลักของนะมันก็จะไปเข้าหลักการของสหรัฐอเมริกาเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนนี่คือสิ่งที่นายฮุนเซนทำแต่ว่าเอิญประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไทยก็กล้าๆกลัวๆอยู่จะไปเปิดด่านหาเรื่องเปิดด่านก็เป็นไงเดี๋ยวก็ชิบหายกันพอดีไอ้ศูนย์จะไม่เปิดก็โดนนายทุนกดดันอีกโดนเจ้าสัวกดดันอีกสุดท้ายแม่งก็เลยเป็นไงครับในเมื่อมึงไม่เปิดกูมีโรงงานอยู่ในเขมรกูก็ปั๊มเลยมาม่านะครับซองเนี่ยเป็นมาม่าไทยนะครับแต่อยู่ข้างในนะข้างนอกเป็นกล่องภาษาเขมรบอกเมียวโม่ <laughs> พอเปิดไปจากเมียวโม่กลายเป็นมาม่าเลยสุดท้ายเขมรก็ต้องแดกเพราะไม่มีอะไรจะแดกและที่สำคัญเนี่ยคุณรู้ไหมว่าในในในการบรรยายเนื้อหาของนายฮุนเซนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการที่ประเทศไทยปิดด่านไปแล้วเป็นเรื่องดีสำหรับเขมรและประชาชนเขมรเพราะเนื่องจากเราจะได้ไม่เอาของไทยเข้ามาขายเราจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนเขมรเพื่อให้คนเขมรกินคนเขมรใช้แล้วกูถามว่ามึงมีโรงงานสักโรงไหมที่เป็นของมึงเองอ่ะไอ้ไม่ใช่โรงงานตามบ้านไอ้พวกธุรกิจ เอส เอ็ม แอล เอส เอ็ม อี พวกนี้ไม่ถือเป็นโรงงานนะไอ้โรงงานที่เป็นกระดูกสันหลังคอยผลิตอาหารส่งให้คนทั้งประเทศแดกไม่มี มึงมีแต่ของคนไทยไปอยู่ในนั้นไอ้พวกอาหารน่ะส่วนไอ้พวกเย็บผ้าเย็บรองเท้าทำเสื้อโหลอะไรพวกนี้มันเป็นของต่างประเทศเป็นพวกฝั่งยุโรปฝั่ง แล้วก็ของจีนที่เข้ามาอยู่ไอ้พวกไนกี้พูม่าอะไรพวกเนี้ยมันมาอยู่ในเขมรและไอ้พวกนี้ก็จะเตรียมถอนการลงทุนทั้งหมดมึงก็เตรียมเจ๊ง